แถลงการชื่นมื่นนะครับโอ้โหล่าสุดอาร์เซน่อลแถลงการโอเดการ์ดต่อสัญญาใหม่5ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล่าสุดทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลออกแถลงการยืนยันว่ามาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมของพวกเขาตอบตกลงต่อสัญญาใหม่ออกไปด้วยสัญญาอีก5ปีขณะที่เจ้าตัวยืนยันพร้อมทุ่มเทเต็มที่เพื่อนำความสำเร็จมาสู่สโมสรต่อไปนะครับ อาร์เซน่อลปืนใหญ่ออกแถลงการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในการต่อสัญญากับมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมของพวกเขาว่าอยู่ค้าแข้งกับสโมสรต่อไปด้วยสัญญาอีก5ปีแล้วทางโอเดการ์ดครับได้เปิดเผยถึงการตัดสินใจต่อสัญญาในครั้งนี้ว่าเขาไม่ต้องคิดยากเลยกับการต่อสัญญาในครั้งนี้เขาบอกว่าการเซ็นสัญญาฉบับใหม่นั้นเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากๆสำหรับผมจากหลายๆเหตุผลนะหลักๆแล้วคือสิ่งที่เรากำลังทำกับสโมสรในตอนนี้นั้นเป็นเรื่องที่พิเศษมากและผมได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นผมตื่นเต้นมากๆสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ผมค้นพบสถานที่ของผมและผมเรียกสถานที่นี้ว่าบ้านของผมเรื่องราวของผมอาจจะแตกต่างไปบ้างอย่างการย้ายทีมตั้งแต่ผมอายุ16ปีตั้งแต่วันแรกที่ได้มาร่วมทีมที่อาร์เซน่อลผมรู้สึกดีมากๆและตอนนี้ที่นี่คือบ้านของผมอย่างชัดเจน ผมต้องกล่าวคำขอบคุณทุกๆคนที่ทำงานให้กับสโมสรแน่นอนว่าแฟนๆที่พิเศษมากๆของเราด้วยเหมือนกัน ผมจะมอบทุกอย่างที่ผมมีให้กับสโมสรต่อไปเพื่อนำความสำเร็จมาสู่ทีมในอีกหลายปีต่อจากนี้นะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่มาร์ตินโอเดการ์ดเขาได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังจากต่อสัญญากับอาร์เซน่อลออกไปอีก5ปีนะครับโอ้โหยินดีด้วยกับอาร์เซน่อลครับชื่นมื่นนะครับนักเตะมีใจสโมสรมีความสุขแบบนี้ครับจัดไปยาวๆเลยวัยรุ่นจัดไปยาวๆ